สวัสดีครับวันนี้ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผมสาวดำชวนไปเลาะตลาดเช้า ตลาดเช้าแบบบ้านๆเนาะ
แม่นจ้า
ก็จะมีของขายแบบอ่านั่งริมถนนเลยนะครับ แล้วก็จะมีของพออยู่ของกินตามฤดูกาล
ครบสูตร
ไปไปลุ้นกันว่าจะมีกับข้าวอะไรบ้าง ต้องเดินทางไปประมาณ สิบ กิโลคุณละ
แม่นจ้า
ขับรถเข้าไปเส้นอ่าบ้านนอกบ้านนอกเส้นชนบทคุณเนาะ
แม่นจ้า
ไปเดินทางครับผมเพราะว่าตลาดเช้ามาก ผมแม่นสายแล้วบ่
สตาร์ทเลยบอลนี่สตาร์ทมือจ้า
อ๋อมันมีสตาร์ทมืออยู่
<laughs>
โอ้รถมันหนาว ไป แดดออกแล้วจะทันอยู่บ่
บ่แม่นของขายเบิดละบ่น้อ
อันนี้คือทางที่เราจะไปตลาดครับผมนี่นะ
<laughs>
ที่เรียกว่าจะเอารถเก๋งมาไปไม่ได้แน่นอน ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังยากเนาะ
แม่นจ้าเบิ่งผู้
โอ้โหหลุมหลุมหลุม
โอ้โหโอ้ย
<laughs> โอ้ยแม่นทางไปตลาดอยู่บ่ ตลาดบ้านนอกก็จะแบบนี้แหละ
<laughs> แบบนี้แหละซิ่งดีบอลนี่
ทันไหมนี่
ทันอยู่ดอกจ้า
รู้สึกว่าจะสายแล้วเด้อ
ไปตลาดหม่องนี่ยามใดนะหัวกะสิสั่นสิค้อนแหน่จักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าตลาดนี่พิเศษสุดก็คือของถูก <laughs>
โอ้โหยังเป็นขัวเลขอยู่เนาะ
แม่นจ้า
ไปได้ยี่บ่
ไปได้อยู่แต่ต้องค่อยๆเด้อบอลนี่
โอ้โห โอ้โหลึกแค่ ชิบอึ๊บโอ้ เส้นทางคลาสสิกมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงอยู่นะครับขับมาประมาณสิบห้านาทีแล้วล่ะ
<laughs>
ยังไม่ถึงอยู่
สิทันอาหารนำเพิ่นอยู่บ่น้อ
หลุมเยอะมาก อันนี้โรงเรียนนะครับ ถนนหนทางยังเป็นแบบนี้อยู่เด้อนะครับนี่ เล้าข้าวก็ยังอยู่หน้าบ้านอยู่นะนี่ หมู่บ้านยังคลาสสิกอยู่นะครับ โอ้ เหมือนขับรถย้อนยุคเนาะ นี่ต้นมะขามใหญ่กลางหมู่บ้านนะครับ โอ้คลาสสิกมาก นี่ชอบแต่บ้านเรือนนี่นะ รถโดยสารยังมีอยู่เด้อนะครับนี่ อ๋ออันนี้เขาขายไก่บ่
แม่นจ้า
อ๋อยืนขายไก่แบบนี้เลยเนาะ
แม่น
อันนี้แม่แม่แม่
<laughs>
อ้าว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  โอ้โหหลุมบักใหญ่ หน้าฝนนี่มายากตรงนี้นะ
อันนี้แม่ค้าขายไก่เด้อจ้า
โอ้ไก่เยอะมาก โอ้โห ใครไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ก็ขับรถไถมาเนาะ
แม่นจ้า
ใครไม่มีรถไถก็ขับรถยนต์มานะครับ
<laughs>
โอ้ตลาดคลาสสิกมาก อ๋อรถไถก็มาเด้อนะครับ จอดไหนนี่ดาว
ไปฟุ้นก็ได้เดี๋ยวบ่ละนี่
ถ้ามาตลาดเนี่ยต้องถือโซ่มาด้วยนะครับ เพราะว่ารถหายทุกปีเนาะ
แม่นจ้า
โอ้ต้องแบบนี้เลยนะครับอยู่ลาวนะ
อยู่นี่บ่มีบอนฝากรถเด้บ่ละนี่
อ๋อไม่มีเนาะ
แม่น
อ่าล็อกเลย
เฮ็ดเป็นอยู่บ่สาวตาดำ
ได้อยู่ได้ไหม
โอ้
ไปไปเลาะตลาดกันครับผมว่ามีของอยู่ของกินอะไรบ้างเป็นตาแซ่บๆเนาะ
บ่ละนี่สาวตาดำอยากให้เบิ่งว่าตลาดหม่องนี่นะเพิ่นขายแบบฟรีสไตล์เลยเด้
ฟรีสไตล์โอ้ยง่ายๆนะครับผมมานั่งขายริมถนนเลยนะครับ
ง่ายๆ <laughs> แม่น
โอ้โหหมูกับไข่แบบนี้เลยเนาะ
แม่นจ้า
โอ้เอาสักตัวมาไปเลี้ยง
โอ้สาวตาดำไปอยู่ไทยเด้บ่ละนี่บ่ได้อยู่ลาวเลี้ยงหมูเด้
ซื้อให้แม่เลี้ยงไว้ดิ อันนี้ข้าวนะครับ
<laughs>
อ๋อผลไม้กับไข่แบบนี้เลยเนาะ
แม่นจ้า
โอ
นี่
้
เพิ่นก็จะมาแล้วก็ปูสาดแล้วก็นั่งขายเลยแบบบ่ต้องมีโต๊ะมีอิหยังเลยเด้ง่ายๆแม่นจ้า
อืมอันนี้เป็นตลาดเช้านะครับผมเริ่มตั้งแต่ตีห้า จนถึงเก้าโมงเนาะถึงไหม
แม่น
เก้าโมงก็เริ่มเก็บแล้วเนาะ
บ่ฮอดเก้าโมงประมาณแปดโมงเพิ่นก็จะเก็บกลับบ้านแล้ว
อ๋อ
อันคนที่มาขายบ่แม่นคนแถบนี้เด้มาขายของนะ
มี อ๋อแถวอื่นเนาะ
แม่น
อันนี้เป็นป่าบ้านนอกจริงๆนะครับขับรถมาเนี่ยโอ้โห นึกว่าจะไม่มีหมู่บ้านนะครับ โอ้ผลไม้ขายแบบนี้เลย
บ่ละนี่สาวตาดำสิพาเลาะเข้าไปด้านในบัดนี้นะ
ไป รถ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  โอ้ ของอยู่ของกิน
เดี๋ยวมาโซนนี่ก่อน
ไปไป ส่วนมากมีแต่ผักเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นจ้า
ช่วงนี้ก็น่าจะมีแต่ผักแล้วก็ปลานะครับ ปลาแล้วก็พวกเขียดเนาะ เพราะว่าเป็นหน้าแล้งแล้วนะครับแล้วก็จะมีหอยหอยขมเผา
นี่นี่นี่สมพักเพิ่นก็จะขายใส่ขู่แบบนี้เลยเด้
อ๋อส้มผัก ส้มผัก มีแต่ผักเนาะโซนนี้
บอลนี่สาวตาดำอยากบอกว่ามาตลาดนี่นะกบเขียดหน้าหลาย
โอ้
แม่น
<laughs> อ๋อตลาดครับผมคลาสสิก
<laughs>
นี่ มีอันนั้นอยู่วะ
อันใด
ลาบควาย
มีคือเก่าจ้า
เรามาครั้งก่อนนะซื้อลาบควายไปแซ่บๆนะครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ ตื่นตาตื่นใจนะครับผมไม่เคยเห็นตลาดแบบนี้ อยู่ไทยบ่มีแล้วนะครับผม ผักกระเดามีไหมเอ่ย
มีจ้ามีครบทุกอย่างขันคงกินแบบบ้านๆนะเพราะว่า
ขอ ขอผักกระเดาสักกำหนึ่งแล้วก็ลาบควาย
อู้ได้เลยเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งก่อน
อยากกินเมนูเด็ดนะครับ
<laughs>
ส่วนมากมีแต่ผักเนาะ ผักเยอะมากนะครับ น่าจะปลอดสารเนาะเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนบ้านนอกเลย
ผักอยู่นี่ถูกเด้บ่ละนี่
ปลอดสารอยู่บ่
แม่นปลอดสารเพราะว่าอยู่นี่จะปลูกธรรมชาติเลยบ่ใส่ปุ๋ย
อ๋อ อ๋อข้าวกล่องก็มีเด้อนะครับผัดทงผัดไทยข้าวผัด ปลาบอกค่อยมีเนาะ
แม่นจ้า
ปลามีแค่เจ้าสองเจ้านะครับ
<laughs>
โอ้เสื้อผ้าก็มี โอ้โหร้านค้าเนาะ อืมเสื้อผงเสื้อผ้าก็มีเด้อนะครับ โอ้ เมล็ดผักกับมีขายคือกันเนาะ คือกันเลย <laughs> คือกันเลยกับอยู่ไทย
คือกันเลยกับอยู่ตลาดฝั่งไทยจ้า
อืม ยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับ โอ้ยาสมุนไพรก็มีเด้อ
<laughs>
ยาสมุนไพร โอ้ตลาดยังยาวไปนู่นนะครับ
บอลนี่สังเกตเลยคันมาตลาดอยู่นี่นะทุกคนจะถือกระตาใส่มือ
อ๋อ
แม่น
ก็จะไม่ค่อย มาตัวเปล่าเนาะ
แม่นจ้า
อู้ เนี่ยตลาดบ้านๆนะครับ
<laughs>
เขาจะสะพายตะกร้าเนาะ นี่เด็กน้อยกับสะพายอยู่นะ อ๋ออันนี้ร้านขายหมูสด อันนี้ปลา อู้ โอ้ ข้าวต้มฝั่งนู้นข้าวต้มนะครับ เจอของแซ่บหรือยัง
ยังบ่เห็นเลยจ้ามันงำกันมันหลายโพดบอลนี่
หลายคนเนาะ
แม่น
ได้ยินเสียงเป็ดซื้อเป็ดไปเลี้ยงหมดเนาะ
<laughs> เอาเป็ดน้อยกลับไปเลี้ยงเลี้ยงอยู่ฝั่งไทยบ่
เดินช้าๆหน่อย
<laughs>
เอาบะส้มงัว
สมงัวบ่
ส้มวัวก็มีเห็ดนางฟ้า หมากกระบก ไม่ค่อยเห็นปูนปูนาเนาะ
ปูนาบ่ค่อยมีบ่สาวตาดำว่ะ
ยังไม่เห็นเลยวันนี้
ปกติปูนาสิหลายเด็กเขาเจ้าจะมาขายปูนาหลายตลาดนี่นะ
อ๋อ ปิ้งปูปิ้งปลา อ๋อมีแต่ส้มหมูเนาะหนังเค็ม ไข่มดแดงก็มีแล้วเด้อนะ
มันจ้า
ไข่มดแดงไข่มดแดง
บาสบอลนี่เบิ่งนี่
อ๋อกบกบกบ
อันนี้คือกบนาเด้ กบนาบ่แม่นกบเลี้ยงเด้ออยู่ฝั่งพุ่นนะสาวตาดำไปตลาดนะมักจะเห็นแต่กบเลี้ยงเด้บอลนี่
อยู่ไทยบ่ค่อยมีกบนานะ
แม่นจ้า
เอาอยู่บ่ให้แม่อยู่บ่
<laughs>
แม่อยากอยู่บ่
อันนี้คู่เท่าไหร่นี่ อู้สี่โตนี่ห้าสิบพันเด้บอลนี่
ห้าสิบพันประมาณร้อยหนึ่ง
แม่นบ่ถึกเด้อกบนานะบ่ได้ถึกถึกเด้
คู่ละเจ็ดสิบบาท
ผู้มีเทิงหมากเพชรดิบหมากแตงเพิ่นก็จะขายแบบนี้เลย
โอ้ บ่บกบ
บ่ได้เอากบดอกจ้า
กันแม่อยากเด้
<laughs>
ได้ยินแม่บอกว่าอยากเขียดนาบ่
แม่นจ้าเดี๋ยวหาเขียดหน้าก่อน
อันนี้แตงนะครับ แม่ค้าก็จะปูเสื่อปูสาดนั่งขายแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีโต๊ะไม่มีอะไรเด้อนะครับ
นั่งแบบง่ายๆตอนที่สาวตาดำไปเลาะตลาดเตาง้อยนะบอกเคยเห็นผู้ใดปูสารนั่งขายในขี้ดินแบบนี้เลยได้บอละนี่
อันนี้ขายง่ายเก็บง่ายดิ
แม่นจ้า
ชาวบ้านมีอะไรก็ออกมาขายนะครับ เจอหรือยังของแซ่บ
ยังบ่เห็นน่าจะอยู่โซนนอกบุหลาบอละนี่
เดินมาจนสุดเลยนี่ อันนี้ขายหมดแล้วกำลังกลับบ้าน
นี่เวลาขายของเบิดแล้วก็จะลื้อๆพับใส่ถุงแล้วก็กลับบ้านเลยบ่ต้องเอาโต๊ะมาแบบว่าปะให้มันต้องเอารถไถมาแก่กลับเดเอามอไซค์หรือว่ารถจักรมาก็ได้มาขายของนำบอละนี่
เราต้องมาแต่เช้า
แมน
วันนี้ขนาดตื่นตีห้าครึ่งไม่ทันนะครับเพื่อจะขับรถมาอีกเดี๋ยว
<laughs> แม่นจ้า
รอบหน้าต้องตื่นสักตีสี่นะครับ เขาบอกข้าวปุ้นนี่
กระปุ้นบ่ยังอยู่เสาตะดำซื้อมื้อนะ
โอ้ ไข่ลูกบ่
แม่นจ้า
โอ้ไข่ลูก
ไข่ลูกเวียดนามนี่
อันนี้ไข่ลูกแล้วก็แมงอะไรนี่
แมงกิลีด
จิ้งหรีดโอ้ไป
แมน บอลนี่ถือเด้แมงกิลีดนะ อันนี้นะถ้าซื้ออยู่ตลาดเตาง้อยนะ ปั๊มเมนห้าสิบก็บ่อยากได้ผู้ละอันนี้สาวตะดำซื้ออยู่พี่นะสามสิบพันกีบ
ห้าสิบ อ๋อบ่แตกบ่ล่ะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่นี่ บาทถุงซาวพันผู้ใดบอลนี่ ถือเท่าไหร่ซาวพัน
สามพันบ่ประมาณสามสิบ
สามสิบบาท สองสี่หามีหาลูกได้บอลนี่
ถือได้อยู่บ่ล่ะ
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> ขี่รถไกลเลย
<laughs> มันสิบ่แตกกลางทางซะบ่
สิบ อืมยามันแตก
<laughs> เอาอยู่บ่ถุงหนึ่งคันอยาก
เอาเลย วันนี้อยากชิมทอดไข่เป็ด
อันนี้ไข่เป็ดแม่นบ่ เป็ดหยัง
ไข่เป็ด
เป็ดลาด อ๋อ
เป็นลาดคอยาว
เป็นจังไดเนาะ
<laughs> อยากชิมเนี้ยทอดไข่เป็ดแซ่บๆนะครับ อยู่ไทยอยากกินแต่ทอดไข่ไก่ อ่า น่าจะมาแตกเราถือเอา
<laughs> จ้า
โอ้โห มีกระท่อมขายแบบนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่วันนี้อยากกินขนมครกนี่
โอ้
นี่มาเจอของแซ่บแล้ว นี่อยากกินขนมครกแบบเตาถ่าน แบบนี้เลย
ว้าว นี่นี่บอลลูนี่
เอาให้หน่อยสักสิบก้อน
อันนี้ขายไปไหนนี่
เจ็ดก้อนสิบ
เอาสี่พัน
ร้านทอดอะไรเอ่ย
ทอดกล้วยทอดมันจ้า
โอ้ ร้านคลาสสิกมากนะครับแบบนี้เลยดิ
<laughs>
อู้ ไอ้บัวทอดกล้วยนะ
บละจ้า
อันนี้ขนมครกสูตรบ้านๆนะครับอ่า อันนี้ร้านอะไรเอ่ย ของหวานผัดไทยโอ้มีทุกอย่างดิ
มีทุกอย่าง
ไปสุดแล้วเดินกลับ อันนี้ลาบอะไรอันนี้
<laughs> ไป อันเดบอลนี่
ลาบควายบ่
บอแมน
อันนี้อะไรเอ่ย
ตีนหมูนะ
อืม เป็นตาเซฟอยู่
สาวตาดำบอกเคยกินตัวนี้
เซฟคือกันนั่นน่ะ
<laughs>
แม่ฝากซื้ออะไรอยู่บ่
บริฝากจ้าแม่ว่าลูกอยากกินหยังก็ซื้อเลย
เอาไหมเอาอะไรเอ่ย
บอลนี่กินลาบงัวอยู่บ่
เอาเลย
ทงเศร้าทงใหญ่ทงน้อยสิบพัน
ปาดมีถุงซาวถุงซิปเด้
สิ้นงัวเผาได้
บอลนี่เคยกินสิ้นงัวเผาอยู่บ่
หัวเผาบ่
แม่นจ้า
ยังไงเนาะบัดนี้
<laughs>
<laughs> เอาจัดมาเลย อันไหนบอกเคยกินจัดมาเลย
ซิมมึงเด้อแซ่บบ่
อืม
ปิ้งไก่ลาดได้ว้าวบ่
วัวเผา มายังบอกเคยกินจัดมา ปิ้งไก่ลาดบ่
แม่นจ้า
มีตูดบ่
เฮ้ยเศร้าห้าพันกีบ
<laughs>
บ่มีตูดเนาะ
ขอบใจเด้อทอนแปดสิบพัน
ไป
เอาสักสองสามไม้นี่ล่ะ
จ้า อันนี้ไม่เท่าไหร่
ไม่หาพันลูกไม่สามพัน
อันนี้ร้านขายลูกชิ้นนะครับ ปิ้งตับไก่ไข่ข้าว เฮ้ยไม่ใช่สิไข่ปิ้งไข่นึ่งเนาะ ไข่นึ่งไข่นึ่ง
อันนี้อยู่นี่เอิ้นว่าไข่หนึ่ง
อ๋อ อยู่ไทยเรียกไข่ปิ้ง
<laughs> บอลนี่เอาอยู่บ่
เอาห้าลูก
สี่หมากสีหาลูกบ่ได้
เอาสี่ฟองก็ได้
ของใหญ่นะหาพัน ห้าพันบ่นี่ เออแม่นห้าพัน
เอาสองอัน
เคฟเคฟเคฟ
ขายดีที่สุดเพราะว่าเบิร์ดในตลาดนี่มีร้านเดียว
ปาเต้เอาอยู่บ่
ปาเต้บอกเอาก็ยาสาวตาดำซื้อมามื้อน่ะบ่มีไผกินเลย
<laughs> วันนี้บอลนี่อยากกินดิ
<laughs> จ้าเดี๋ยวเอาให้จ้า
เอาสักอันนึง เอาเคฟก่อนไปเอาปาเต้
อันนี้คือคนที่อยากกินอีหลีเด้อจ้าซื้อปุ๊บกินปั๊บ
พี่เรียกว่าจะไปกินอยู่บ้าน หมดพลังแล้วครับผม เพราะว่าขับรถมาไกลดิ
โอ้อ้าวกินโลดกินเบิร์ดแล้วก็บ่อิ่มแล้วก็ซื้อใหม่โลดจ้า
แซ่บอยู่นะ
แซ่บอยู่บ่
ครับ จับดีๆเด้อ
จ้า
ขาขับจะซิ่งดิ
อย่าเฝ้าซิ่งเดี๋ยวบอกแล้วนี่มันสิยกล้อ
ไปขายอยู่ถนนใหญ่หน่อยเนาะ
ซิ่งเถอะได้บอกแล้วนี่
เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับผม
บอลนี่สะพายไปกว่าได้ของกินก็คือเบิกส่งสาวตะดอง
<laughs> กางเกงแดงหมดเลยเนาะ
แม่น
โอ้นี่นะตลาดบ้านๆนะครับผม ขับรถเข้าไปประมาณ วันนี้ว่าประมาณแปดเก้ากิโลพุ่นละ
แม่นจ้า
เพราะว่าใช้เวลาตั้งนานนะครับ
นี่
อ้าวผมไม่ไข่แตกแล้วบอกไข่เป็ดบอลนี่นะ
ยัง ยังบ่ได้แตกสาวตะดำถือมาอย่างชี้วิตเลย
โอ เอาจัดเลยทอดไข่เป็ด อันนี้เคฟบอลนี่กินได้อันนึง อันนึงให้หลาน
<laughs>
ไปทอดไข่ทอดไข่
อันนี้ของสาวตาดำได้นี่
โอ้เอาไปไทยบ่อนนะ
แม่นจ้า
ไปทอดไข่เลย อากาศก็เย็นๆนะครับ โอ้เก็บผักว่ะ
พักหยังบอลนี่
ผักกาดดอกเอามาลวกกินกับก้อยบัวนะ
โอ้คือที่บนไปเก็บเจ้าของแล้วนี่บ่ทันดอกจ้าเดี๋ยวจะให้นาเดียไปเก็บ
เอากี่ฟองเลย
สามจ้า
โอ้
ป้าแต่ว่าไข่เป็ดนี่ไข่เหลืองหลายอีนะบอลนี่เนาะ
ยังสดๆเลย
แม่น
อันนี้ไข่เป็ดอะไรนะแกบอก
ไข่เป็ด
คอยาว
คอยาว
<laughs> บ่แม่ไข่ห่านบ่
จังวะ
น่าจะบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นดอก
ถ้าไข่ห่านจะใหญ่กว่านี้นะครับ
ไข่ห่านหน่วยละห้าสิบพันผู้เด้
โอ้
บ่ได้ถึกๆเด้หน่วยละร้อยบาทผู้เด้
บ่
แม่นไข่ห่านนะ
อยากชิมเลยเนาะ
โอ้ยแพงพวกเราแล้วนี่บ่ต้องซิมดอก
เพราะว่าห่านที่ไทยบอลนี่บ่ค่อยเห็นเนี่ย
จ้ะ
คนบ่นิยมเลี้ยงแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ลาว คนยังเลี้ยงอยู่นะครับ อ่าเอาแซ่บๆทอดไข่เป็ด
จ้า
รอบก่อนนี้กินบ่ได้นะครับผม เพราะว่ายังบ่แม่นครอบครัวเดียวกัน กลัวผิดใจกันนะครับปัจจุบัน
แม่จ้า
กินได้แล้วเด้อ
สาวตาดำเป็นคนตีไข่เดี๋ยวให้น้องเป็นคนทอดให้บาวลานี่จ้าเพราะว่าบาวลานี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ คือมาพูเป็นตาแซบแท้เนาะ โอ้โหเป็นตาแซบเด้อจ้าทอดไข่เป็ดบาวลานี่ โอ้ว้าวเป็นตาแซบแท้เนาะ
เสร็จเรียบร้อยครับผม
ทุกเมนูจ้า
มีเมนูอะไรบ้างเอ่ยเช้านี้นะ
ปาดหลายเลยเด้บอลนี่
อะไรบ้าง
สาวตาดำทอดแมงจีรีดที่ซื้อมาจากตลาดบ้านๆ
โอ้อะไรอีก
<laughs> แล้วก็ส้มผักแม่แล้วก็ก้อยงัวเผา ทอดไข่เป็ดคอยาวบอลนี่
โอ้
แล้วก็ไข่ลูกเวียดนามแล้วไข่หนึ่งจามหัวใจ
โอ้โห
ของหวานก็มีเด้อ
โอ้ย
หมักหุงคังปะ
ไปสายแล้วสายแล้ว ทานข้าวเช้าด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
อ้าว มีแต่เมนูบ้านๆเช้านี้นะ
ลุย <laughs>
ทอดไข่เป็ดก่อนเลยของแซ่บ
จ้าเอาเลย ไข่เป็ดคอยาวสิแซ่บจำได้สาวตาดำจะซิมก้อยงัวเผาก่อนว่าสิแซ่บอยู่บ่ อือหือ
แซ่บเด้อ
แซ่บเถอะเด้บอลนี่อาหารบ้านๆเฮาก็ได้
ก้อยงัวเผา
บ้านๆก็คือบ่ได้หรูหราอย่างเด้ออย่ามาท่วงสาวตาดำว่าอย่าว่าบ้านๆดูหลายเด้อ <laughs> แซ่บอยู่บ่พ่อ
แซ่บ
อืม
ผมแมงจีนาย
<laughs>
บ่มีก้อยควายเนาะ
แม่นไปมื้อนี้บ่ทันซ้ำ
ไปสายโพด
ป้านาย่านแต่บ่กรอบเนาะแม่
มันคันเลย
<laughs> แซ่บอยู่บ่นี่
อันนี้เขาเลี้ยงหมดจริงดิ
เลี้ยงเอาจ้า แต่ซุมเฮานะพักกันไปกันไหนาเนาะ
ขันหน้าก็ได้กัน
มันยังบ่มันนำนี่นะ
อยู่พุ่นน่ะหลายเด้อพ่อ การแมงจิริตไหนาน่ะ ได้จำนี่ล่ะไปการตอนนั้นน่ะ
กันมาเลี้ยงเนาะ
จ้ะ
แป๊บเดียวสามสิบนาที
อืม
มันออกมาในอันไหนาที่กระเจ้าปลูกมะเขือเทศมักเล่นน่ะ
อืม
คุณหน่อยเดือนกุมภาเนาะ
แม่เฒ่าเป้าเลี้ยงตัวใหญ่เนาะ